Hey guys, well ก็วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับ Paul's Selection นะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษครับ คุณวรวัฒน์
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณพอรู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปีได้ได้มีหน้าที่
แนะนำก่อนแนะนำก่อนคุณแจ็คตอนนี้ทำ
ดูแลอ๋อเหรอ
แบรนด์อะไรยังไง
แบรนด์วรวัฒน์แบงคอกค่ะจริงๆแล้ว มีมีมีทั้งหมดสี่แบรนด์แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นวรวัฒน์แบงคอกค่ะมา Paul Selection เพราะว่าเป็นคนช่างเลือกหรือว่าเป็นคนเยอะเหมือนกันก็เลยเหมือนเป็นเคมีตรงกันแต่ทีนี้เป็นเกียรติมากแล้วก็ต้องบอกว่าปกติแล้วจะใช้ชีวิตอยู่กับในที่ทำงานมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมาข้างนอกมาเล่าเรื่องประสบการณ์การทำงานเท่าไหร่นอกจากเวลาที่มีโอกาสเดินทางไปไปทำงานไปแสดงผลงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานกูตูครับงานกูตูเรียกว่างานฝีมือฮะจะใช้ว่าเป็นการตัดเย็บชั้นสูงก็คงไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้เป็นรูปแบบอุตสาหกรรมเลยแล้วโดยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่ชุดเดียวในโลกเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคนทำลืม pattern ไปแล้วหรืออะไรก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่ตัดเสื้อผ้าส่วนตัว ตัวพอลเองนะครับก็เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าบางทีไซส์มันไม่พอดีกับรูปร่างของเรา เจอบ่อยๆเลยว่าเออแบบนี้สวยนะแล้วพอมาใส่ปุ๊บทำไมมันไม่ได้อะไม่เห็นเหมือนอยู่บนหุ่นเลยเพราะ เราไม่ใช่หุ่นตัวนั้น คุณแจ็คใส่อะไรแล้วสวยคนอื่นมองโอ้ยอยากสวยเหมือนคุณแจ็คซื้อไปใส่จะสวยเหมือนคุณแจ็คไหมก็ไม่ อย่าง ตัวพอเองนะครับบางทีเราเห็นว่าเออใน magazine บอกว่าแบบนี้สวยอยากได้จังเลยไปหาแบรนด์นั้นมาใส่มันก็ไม่สวย และหลายครั้งก็มีคนถามว่าจะตัดทำไมทำไมต้องตัดหรือถ้าตัดแล้วออกมาเป็นเสื้อ เสื้อเชิ้ตเปล่าๆเสื้อเชิ้ตเสื้อซึ่งถ้าตัดออกมาแล้วเหมือนกับ ไม่ได้ตัดไม่ใช่ custom made จะทำทำไม มันก็เลยมีความบ้า ส่วนตัวขึ้นมาแล้ว คุณแจ็คก็ สนองตัณหาตรงนี้ได้ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของชุดชุดสีแดง กลุ่มเพจที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็ ก็จะลงรูปต่างๆเพราะการใช้ชีวิตท่องเที่ยวสำหรับตัวพอลเองเนี่ยมันเหมือนเป็นการพักผ่อนแล้วทุกอย่างมันต้องต้องพร้อมอะ อย่างการบ้านการบ้านงานงานชุดแดงนี้มายังไงนะตอนแรกที่เราคิด
เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่าเราคุยกัน นานมากข้ามปีเนาะแพลนกันข้ามปีแล้วก็ จริงๆมันมีการบ้านที่ต้องที่ต้องทำค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ คือคือเราก็เป็นคนเดินทางเราเรามีโอกาสคืออาจจะไม่ได้ไปเที่ยวหรอกฮะก็ไปเที่ยวพร้อมกับทำงานนั่นแหละฮะแล้วก็หลายครั้งที่คือไม่ใช่หลายครั้งทุกครั้งเราต้องแพ็คกระเป๋าเพราะว่าเราไปทำแฟชั่นโชว์ เราก็จะมีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยทำให้เราต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องคำนวณในเรื่องหลายๆอย่าง
มันใช้เวลาจริงๆ
จริงๆจริงๆจริงๆ
จริงๆจริงๆจริงๆ
คือมันไม่จริงๆไม่ใช่ความต้องการของเราด้วย คุณแม่โยนต่อคุณแม่อยากไปเที่ยวอยากเห็นแสงเหนือ เราก็บอกว่าไอซ์แลนด์ไหม นอร์เวย์สวีเดนคือพยายามตัดทีละ choice ทีละ choice แล้วก็ปรากฏว่า น้องน้องชายอยู่อเมริกาบอกว่า อยากไปเที่ยว阿拉สก้าอยากจะไปเห็นถ้ำน้ำแข็งคือถ้าไปไอซ์แลนด์มันก็จะมีแบบตาม ภาพที่เราเคยเห็นแต่ว่าพอเป็นถ้ำน้ำแข็งปุ๊บอะไรปุ๊บไอเดียก็เริ่มมาบอกแล้วก็ตอนนั้นมีดาราคนหนึ่ง เขาไม่ออกไม่ไม่บอกชื่อเนาะ
ขอเลยไม่บอกชื่อ
ไม่บอกชื่อเป็นดาราที่ใส่ชุดสีแดงอยู่กลางหิมะสวยมาก ก็เลยแคปรูปแล้วก็ส่งมาถามคุณแจ็คว่าคุณแจ็ค มี plan ว่าจะไปเที่ยว ที่阿拉สก้า ประมาณวันนี้วันนี้วันนี้ซึ่งคุยล่วงหน้าประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆ
ปีหนึ่งใช่ปีหนึ่ง
ปีกว่า
ปีหนึ่งชุดชุดแดงเนี่ยใช้เวลา นานสุดแล้วในชีวิตจริงๆจริงๆต้องบอกว่ามันมันเป็นความบ้าพลังจริงๆจะเป็นคนที่คิดว่างานกุตูมันมีเสน่ห์มากเจอ
ขอบคุณขอบคุณมาก
จริงๆเก่า
รูปไปเจอรูปสมัยเด็กคือรูปตัวเองก็นั่งอยู่บนจักรเย็บผ้าแล้วแม่ก็เอาเชือกผูกขา <laughs> ติดกับจักรจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วว่ามันก็ได้เห็นทุกๆอย่างในในในแบบนั้นแล้วจริงๆแล้วมันก็เลยทำให้เราซึมซับ เราอยู่กับกับกับแม่ที่ทำงานฝีมือเราชอบนะเราชอบแต่ แต่เราเราเป็นคนที่โตต่างจังหวัดอะฮะเราแม่เขาก็จะมีความคือคือต่างจังหวัดต้องเป็นหมออะ ก็ต้องเรียนเก่งเป็นหมออะไรเงี้ยแต่สุดท้าย คือตั้งใจเคยเป็นเด็กเรียนดีในอดีตมาก่อนแต่สุดท้ายก็มาจบนี่แหละฮะเลือกทางตัวเองก็ค่อนข้างเขาเรียกว่า ท้าทายอำนาจของแม่พอสมควรระดับหนึ่งเพราะว่าแม่ก็กลัวว่าจะไม่รอดอะไรเงี้ย เราทำงานส่งลูกค้าทุกครั้งที่โดยเฉพาะที่เป็นงานใหญ่อะฮะ เราจะร้องไห้ทุกครั้งทำไปร้องไห้ไปแล้วก็จะบอกว่า จะไม่ทำอีกแล้ว <laughs> จะไม่ทำแล้วให้ตายแล้วจบส่งลูกค้าเสร็จแล้วจะเลิกเย็บผ้าเลยตลอดชีวิตจะไม่ทำอีกแล้วเนี่ยก็ร้องไห้มาอย่างเงี้ยสิบแปดปี <laughs> ยี่สิบปี
แต่มันยากยากจริงคือตอนแรก
ยากยาก
ชุดแดงส่งให้คุณแจ็คความยากคือฟังก์ชัน พอ阿拉สก้าไปช่วงหน้าหนาวมีแต่คนบอกบอกว่าเฮ้ยแกจะไปเที่ยว阿拉สก้าหน้าหนาวบ้าหรือเปล่าวะคือเคยไปช่วง summer ขนาด summer นะประมาณสิบองศา
อืม
แล้วก็หาข้อมูลเออถ้าไปช่วงหน้าหนาวลบสามสิบลบสี่สิบ จะไหวไหมแล้ว น้ำหนักกระเป๋าอีกเพราะว่ามันต้องมีการบินภายในประเทศเราคุยกันมาตลอด มีปัญหาให้แก้คือมันต้อง plan plan ทุกๆอย่างล่วงหน้าว่าทำไงถึงจะไม่ยับฉันต้องเอาเตารีดไปไหม
คนส่วนใหญ่ โดยทั่วไปจะเข้าใจคำว่างานกูตูหรือ haute couture ครับมันคืองานที่ต้องมีการปักมีการเย็บการร้อยให้มันมันมี มีความฟู่ฟ้าอู้ฟู่อะไรเงี้ยฮะแต่จะ ส่วนตัวแจ็คเองนะเราไม่พูดคำว่าผิดหรือถูกแต่จะใช้คำว่าในมุมของแจ็คคือ แฟชั่นในส่วนที่เป็นกูตูหรือ haute couture เนี่ย มันคือการทำงานของศิลปินที่ทำเสื้อผ้าแต่คิดแบบวิศวกร เราต้องสร้างเราต้องเข้าใจฟังก์ชันเราต้องเข้าใจในเรื่องเทคนิค เราต้องรู้นิสัยของวัสดุที่เราใช้อันนี้คือสำคัญมากแล้วก็จริงๆเป็นเทคนิคส่วนตัวที่จะทำงานมาตลอดสมัยก่อนจะต้องใช้อย่างนี้ฮะสมัยเราบ้าพลัง มันเริ่มต้นจากการที่เราเห็นคนคนหนึ่งเดินแล้วเราคือเราชอบเราเราชื่นชอบเขาแต่เราเราก็อยากมีความรู้สึกว่าเราอยากให้คนคนนี้ เป็นแบบนี้ นั่นคือภาพในหัวเราแต่ทีเนี้ยสมัยก่อนเราก็จะมีความดื้อตรงที่ว่า ฉันอยากทำแบบนี้ให้เขา เราเปลี่ยนเขา แล้วเราคิดว่าผลลัพธ์ที่มันออกมามัน มันจะมันมันจะมันจะวิเศษมากใช้คำนี้ฮะแล้วสุดท้ายพอระยะเวลามันผ่านมาเรื่อยๆมันทำให้เราเข้าใจว่า สิ่งหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเราต้องการให้ใครสักคนเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่าง แต่มันไม่ใช่เขา ใช้คำนี้เลยครับว่าไม่ว่าชุดจะสวยแค่ไหน ถ้าเขาไม่มั่นใจ ใส่แล้วเดินไม่ออกเขาก็ไม่สวยอ่ะพูดเรื่องจริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าเราต้องทำความเข้าใจจริงๆว่าเสื้อผ้ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการ fulfill อ่ะมันเป็นการเติมเต็มนึกออกใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว คนมั่นใจ คนที่มีบุคลิกมั่นใจหรือเป็นคนฉลาดเอาจริงๆครับ charming มีเสน่ห์ มันไม่พอนะฮะ
แล้ว จากโจทย์ที่ให้ไปอ่ะคิดว่า บ้าพอไหม มันยากคือจริงๆคือพอเรา ความยากของโจทย์อันนี้ก็คือเรามีภาพในหัวว่ามันเป็นชุดแดงอยู่กลางหิมะ ก็มีการลุ้นนะว่าคุณแจ็คจะออกมาเป็น ชุดแดงกลางหิมะเหมือน งานงานดูป <laughs> งานก๊อปเฮ้ยมันมันก็คงไม่ใช่ตามสไตล์คุณแจ็คอยู่แล้วแล้ว
ฮะ ใช่ตรงๆแหละเราเราต้องพูดแบบนี้ เรารู้จักกันมา นานเนาะนานมากเป็นแบบเป็นสิบปี เราก็จะมีเขาเรียกว่าเราเรารู้นิสัยเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันอะเราเราก็จะรู้นิสัยส่วนตัวเราจะรู้ว่าอะไรที่ในในมุมของเราเราจะรู้ว่าอันเนี้ยเขาใส่แล้วเหมาะจะใช้คำนี้ครับมันเป็นเทคนิคส่วนตัวเวลาจะทำงาน เวลา ที่จะจะต้องทำงานกับลูกค้าสักหนึ่งท่าน จะใช้ จิตวิทยาเยอะมากสูงมากในการที่ ที่จะจะทำความรู้จักกับกับใครสักคนคือจะจะมีคำถามบางอันใช้คำว่าหลอกถามก็ดูจะจะดูแบบดูร้ายไปนิดนึงอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันต้องเป็นการเข้าใจบุคลิก
ถูกต้องถูกต้องที่สุดแต่สุดท้ายแล้วจะมี keyword บางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่า ว่าว่าอันเนี้ย ได้อันเนี้ยเขาไม่ได้จริงคุณพอก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรใหญ่ได้เล่นใหญ่ได้เขาไม่ติดเพราะว่าเขาเอาอยู่ แต่สุดท้ายต่อให้แบบเขาเรียกว่าน้อยของเขาก็ยังถือว่าแบบ over mean อยู่ <laughs> over average อยู่จริงๆอันนี้ไม่อันนี้
ขนาดนั้น ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไหนไป阿拉สก้าเนาะเอาตรงๆคนไทยก็ไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อยครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ไม่ได้ไปบ่อย นี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้อยากไปหลายครั้ง คือถ้าแม่ไม่อยากไปก็ไม่ไป
สามสิบลบสามสิบ
จริงๆ ลบสามสิบ
ใครจะไปใช่ปะนี่ไปเจอศูนย์องศาก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
บวกวินชิล เห็นว่าบางทีเราลงรูป มีขนตา ขนตาเป็นน้ำแข็งอ่ะ คุณแจ็คคิดดู แล้วชุดนั้น ทำจากผ้า
ผ้าไหมไทย
ผ้าไหมไทย
มหัศจรรย์มันมีเรื่องที่เรามานั่งมานั่ง discuss กันมาก่อน เราทำการบ้านจากเรื่องน้ำหนักก่อนจริงๆเรามีฟอร์มก่อนฟอร์มของมันก่อนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตไป阿拉สก้าเราต้องสร้างตำนาน <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่า
แล้วเธอไม่ปรึกษาฉันเลยว่าฉันจะกล้าใส่ไหม คือไม่เคยเห็น ไม่เห็นอะไรเลย ส่ง
เราจะต้องไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันและนี่คือกฎของกุตู
ส่งงานให้ตอนแรกบอกอยากได้แบบนี้ แล้วก็วาดภาพว่าเอออยากจะได้สีแดง ไปที่นี่ที่นั่น อะไรต่างๆ แล้วก็จบ แล้วเราก็ไม่เจอกันอีกเลยสักเท่าไหร่
สามเดือนต่ำๆแล้วก็ถามแล้วก็แค่ถามว่าผ้าพอไหมขนพอไหม
ไม่ไม่สามสัปดาห์
แค่นั้นตลอด
นี่คือกลัวหนาว
อันนี้ไม่รู้อันนี้เข้าใจว่าคงเป็นห่วงเราว่าเราจะต้องแบบ เข้าเนื้อตัวเองเข้าใจในในมุมเพื่อนเพื่อนห่วงว่าจะเข้าเนื้อหรือเปล่าเราไม่ได้คิดว่าเรื่องนั้นเราคิดเรื่องฟอร์มแล้วว่าฟอร์มมันต้องใหญ่พอฟอร์มมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราต้องมานั่งคิดถึงเรื่องเทคนิคว่าถ้ามันจะต้องยัดเข้าไปในกระเป๋า น้ำหนักมันควรจะไปที่เท่าไหร่
แล้วทริปนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ไป阿拉斯ก้าโดยตรงจากเมืองไทย
เสียเป็นหมื่น
คือไปบ้านน้องก่อนที่ดีซีกว่าจะบินไปแบบ โอ้ยกระเป๋า คือต้องอยู่ได้นานอย่างตอนนั้นทริปนั้นอยู่阿拉斯ก้าเกือบสองสัปดาห์
ถูกต้อง ใช่นั่นแหละคือสิ่งที่เราคิดคือแบบ
แล้ว ฉันใส่ฉันจะใส่ชุดเธอชุดเดียวตลอดสองสัปดาห์ก็เป็นไปไม่ได้
มันก็ต้องมานั่งคิดน่ะว่ามันจริงๆน่ะคนที่มีโอกาสเดินทางไปไกลๆก็จะรู้ว่าจะมีราคา rate ข้ามแดนนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำถามคือถ้าจะต้องมาเสียค่าน้ำหนักเป็นแบบหลักหมื่นน่ะเพื่อจะเอาชุดชุดเดียวไปถ่ายเพื่อให้แบบ
อืมอืมอืม
สร้างตำนานโอเคถ้าถ้ามันออกมาดีมันก็เป็นตำนานแต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างเงี้ยก็เลยมาคุยกัน เรื่องน้ำหนัก อะไรที่สามารถทำฟอร์มใหญ่แล้วก็ได้ ได้น้ำหนักเบาที่สุด ถ้าภาษาคนทั่วไปก็เรียกผ้าร่ม แต่ภาษา ภาษาแฟชั่นหรือทางการจะเรียกผ้าไนลอน
อืม
ซึ่ง reflect มันก็จะมีมีความวาววาวมันสะท้อนแสงได้ฮะ
เหมือนเหมือนผ้าที่เขาใช้ทำเสื้อหนาวทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าแบบนี้
ใช่ครับเป็นไนลอนเพราะว่าไนลอนเป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันจะเก็บกัก อุณหภูมิ อันนี้เป็นความรู้ในเรื่องในเรื่องวัสดุ
และเรื่องความเปียกอีกเพราะว่าไป阿拉斯ก้าน้ำแข็ง
ถูกต้องมันต้องแห้งเร็ว
หิมะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทีนี้ก็เลย
ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะ
ไม่แต่จริงๆต้องบอกงี้คุณนายเขาก็จะมีความแบบว่าโพลีเอสเตอร์หรอ นึกออก Paul's Selection ดีหรอไนลอนหรอโพลีเอสเตอร์หรอเขาจะมีความแบบนี้แล้วก็โอเค มันมีผ้าอะไรอีก cotton นี่ตัดทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเหมือนเหมือนแบกภูเขาลูกหนึ่งขึ้นเครื่องอ่ะ ผ้าไหมไทยอ่ะ ขึ้นชื่อมากเลยเรื่องใส่แล้วร้อน <laughs> อย่าอย่าอันนี้อย่าประนามนะอย่าประนามคือรักรักรักในมรดกภูมิปัญญาแต่ว่า ปฏิเสธไม่ได้เนาะ ชุดผ้าไหมใส่แล้วร้อน พี่ตากล้องร้อนไหมคะ ร้อนเนาะยิ้มยิ้มขอยิ้มเฉยๆว่าเดี๋ยวงานเข้า <laughs> ก็ก็ร้อนแล้วเราก็ผ้าผ้าไหมไทยมันมีความ สามารถในการเก็บกักอุณหภูมิร่างกายได้ ก็น่าสน แต่ราคาก็คนละเรทกับ โพลีเอสเตอร์ไงคะนึกออกใช่ปะแล้วก็คิดดูอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งคือหิมะคือน้ำอ่ะ คือน้ำแข็งก็คือน้ำมันละลายแต่ทีเนี้ย ผ้าไหมมันโดนน้ำมันด่าง รู้ไหมว่าทำยังไงตอนนั้นน่ะ
นั่นสิ
ก็จุ่มมือสองข้างสาดน้ำใส่ผ้าไหมแล้วกัน มันหยดเดียวมันก็ด่างแต่พอมันหยดเยอะๆมันก็เป็นศิลปะสวยรอดจบ เราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องด่างอีก ทำอย่างไรที่ให้ความด่างกลายเป็นศิลปะได้แล้วไนลอนหรือโพลีเอสเตอร์เนี่ยที่มันมีความวาว มันจะดูมีเสน่ห์เวลามันย่น ซึ่งผ้าไหมไทยเนี่ยมันมี reflect เดียวกัน เราก็เอามาลูดมาย่นแล้วก็เอามือจุ่มแล้วสาดพัวอีกรอบ รอดจบเอาเลยคุณนาย ผ้าไหมไทยได้ น้ำหนักแบบ เท่ากันเลย เท่ากันเลยแต่ราคาเนี่ย โหดมาก ทำไปสักพักก็โทรมาถามนี่แหละว่าผ้าพอไหมขนพอไหมอะไรเงี้ย คือนี่วันนี้เพิ่งรู้เลยว่าแบบที่โทรมาคือกลัวมันไม่ไม่อุ่น
เฮ้ยแต่ว่านอกจากชุดแดงแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ extra ก็คือความขนความฟู
ขน
เพราะว่ามันจะทำให้อุ่นด้วยเวลาที่ไปที่หนาวมากๆเนี่ยมันต้องมีจิ้งจอกที่มีอยู่ที่บ้านเอาไปให้ตัด
ขนขน เสียดาย
ก็เลยมาเซตที่
ที่จบที่ขนนกกระจอกเทศจริงๆเรื่องขนต้องพูดก่อน มีประเด็นอีก มีช่วงหนึ่งที่ที่มีการประท้วงในเรื่องของการใช้ใช้ขน ใช้ขนสัตว์มาทำเสื้อผ้าก็เลยมานั่งคิดว่าหนึ่งเรามีเรามีเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับ การทำร้ายสัตว์ แต่คุณนายก็ยังอยากได้ขน ถ้าจะใช้ขนเทียม คุณนายเขาก็จะมีคำถามว่า fur เทียมหรอ สวยแค่ไหนเขาก็ไม่เอา อันนี้เรื่องจริง
ด้วย paulsselection เราอยากที่จะ พอเรา invest สำหรับเรามันคือ investment การที่จะตัดชุดซื้อของมันไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วจบ สิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมามันมี purpose ของมันเพียงแต่ว่ามันรอเวลาที่มันจะออกมาเฉิดฉาย
อือฮึ
แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วใช้ได้ครั้งเดียวแล้วปรากฏว่า disintegrate คือกลายเป็นผุยผงอยู่ในตู้ในช่องเก็บ
เข้าใจได้
ซึ่งนั่นคือ พี ยู ไง เราเคยเจอเจอปัญหาอย่างนั้น ถ้าหนังเทียมเป็น พี ยู แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างพี
อืม
ยู ที่เมื่อกี้คุณแจ็คบอกก็คือ polyurethane
อืม
จะเป็นพวกพลาสติก
พลาสติก
ชนิดหนึ่ง
ใช่ โอเค ก็เข้าวกกลับมาที่ที่ที่เรื่องเรื่องขนเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ต้องมานั่งคิด คือทำการบ้านอีกแล้ว คิดมากเห็นไหมกว่าจะมันเป็นหนึ่งชุดได้ มันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมาก เราต้องมานั่งดูขนอะไรที่เกิดจาก เขาเรียกเป็นผลิตผลที่เกิดจากสัตว์ แล้วเราไม่ได้ทำร้ายเขา คือมันต้องร่วงจากตามกาลเวลาหรือด้วยปัจจัยอะไรต่างๆทีเนี้ยขนเป็ดขนไก่อย่างเงี้ยคุณนายเขาก็ไม่น่าจะใส่ ก็เลยนี่ละกันขนนกกระจอกเทศแต่ราคามันคือคือน้อยๆมันก็รับได้ แต่ความจะได้เป็นพวงอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้มหาศาลพอสมควร
ได้มาชิ้นหนึ่งแต่มันไม่ไม่ work อยู่ได้ไม่นานไม่ตอบโจทย์เราเราก็ไม่อินกับตรงนี้
ไม่ work มันต้องคิดแทนลูกค้าในทุกมิติ เพราะว่าเขาใส่ไปนะถ้ามันสวยเราก็ได้หน้าเนาะมันก็ด้วยหลาย ๆ อย่าง ถ้าเขาสามารถเขาเรียกว่า refer ในในถึงในหลาย ๆ มุมที่นอกจากแค่ใส่แล้วสวย ในเรื่องของคุณค่าในเรื่องของอ่ะแน่นอนคือคือคิดเพื่อลูกค้านะคือเอาใจให้เขาจริง ๆ อะไรเงี้ย
เพราะว่าอย่างส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ติดแบรนด์เลย ถ้าถ้าคนที่รู้จัก เป็นคนที่ไม่ติดแบรนด์เลย เพราะว่าอย่างที่เห็นเราตัวอย่างหลายๆคน คนที่ใช้แบรนด์ไม่ผ่าน
โอเค
เยอะ
โอเค
มันมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้า มันคือศิลปะ สิ่งที่เรา
อืม อืม
cherish สิ่งที่เราเรารัก เรารักในงานฝีมือ มันคือคุณค่ามากๆนะ
อืม
นะครับ อย่างเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่ให้ใครซักให้ จะไม่มี จะไม่ให้ใครรีดให้ด้วยทำทำเองทั้งหมด เพราะอย่างที่บอกมันคือศิลปะ เป็นสิ่งที่เรารักและเราหวง
Paul's Selection
แล้วพอมาเจอคุณแจ็คก็แบบ เอ้ย เรา เรา เราจริตตรงกันเข้าใจ เราเข้าใจถึงงานตรงนี้
อืม
ว่าเราไม่ เราไม่จำเป็นต้องตามใคร
ถูกต้อง
แต่เรา เรา เราคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่อง
อืมอืมอันนี้จริงนะจริงจริงอันนี้จริง ก็เดินวกมาถึงขนก็ได้เป็นนกขนนกกระจอกเทศ
คนนกกระจอกเทศ
แต่ทีเนี้ยนึกออกไว้ว่าขนนกกระจอกเทศอะมันเป็นเส้นเล็กๆอ่ะแล้วคุณนายเขาก็จะแบบ
มี reference ให้อีก
อยากได้ มี reference แล้วพวงเท่าแบบพวง พวงเท่าขนนกอะขนนกคาบาเล่อะแล้วคำถามคือจะต้องใช้เยอะมหาศาลขนาดไหน แต่คุณแดนเขาแบบไม่เป็นไรฉันยอมเท่าไหร่ก็ยอมจนทุ่มก็มานั่งทำคิดดูว่ามันเป็นแถบอะคนที่มีโอกาสได้ไปได้ไปซื้อตามตามร้านที่ขายนะมันจะเป็นแถบคิดจะต้องมานั่งร้อยทีละอันอะจนกว่ามันจะเป็นพวงวงกลมอะ ทุกๆหนึ่งเซนติเมตรอะกว่าจะล่อหัวอย่างเงี้ย ร้อยจนแล้วคือต้องบอกแบบนี้ฮะขนพวกนี้เวลาเขาเอามาเย็บเป็นแถบมันจะมีกาวด้วย
ใช่
เข็มอะ ร้อยได้หนึ่งแถวต้องทิ้ง เพราะแถบต่อไปมันแทงแทงแทงไม่เข้าแล้วแล้วมันใช้แอลกอฮอล์เช็ดมันไม่หายแล้วมือเราต้องใช้ครีมดึงนะฮะดึงนี่นี่วันนี้ไม่ได้มาพูดให้แบบไม่ได้มาพูดแบบเพื่อเพื่อเรียกร้องความเห็นใจแต่ว่าจริงๆถึงบอกว่า
สงสารมาก
มันเป็นงานยากจริงแล้วมันใช้เวลาเยอะมากเราต้องทำแล้วจริงๆนิ้วก็พังไปเลยช่วงนั้นเพราะว่าเรามันชาไปหมดแล้วแล้วก็ทำกว่าจะได้หัวพวงหนึ่งใช้เวลาเป็นอาทิตย์แค่ร้อยเฉยๆนะฮะยิ่งไม่รวมติดกับขอบนะ ยังไม่รวมติดกับขอบแล้วก็อย่างที่บอกไอ้ที่โหดที่สุดเลยก็คือผ้าไหมจะต้องมาตัด โชคดีตอนเด็กจบสายวิทย์แล้ววิชาโปรดคือคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ มันก็จะมีการคำนวณต่างๆเพราะว่า เราต้องการสร้าง texture มันให้มีความยับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกกำน้ำไปสาดอะแล้วมันมีมันมีลวดลายข้างบนอะมันจะดูดีเฉพาะเวลารูดแต่ที่ต้องพูดตามความเป็นจริงคือเวลารูดอะ ต้องมีความรู้เรื่องผ้าตัดกรวยมากๆตัดมาหนึ่ง ถ้ารูดต้องคูณเท่าไหร่ อย่าลืมว่ารูดข้างบนเสร็จข้างล่างมันบานออกมันบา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 นอ่ะช่างจะรู้กันภาษาช่างคือจะมีเพื่อนที่แบบรู้จักกันที่ในแวดวงคนทำเสื้อผ้าคือแบบ รูดต่อรูดเลยเหรอ นี่คือตายเลยนะบอก ก็สามเดือนแล้วยังไม่ไปถึงไหนยังไม่ถึงครึ่งตัวเลยอะไรเงี้ยตอนเย็บเนี่ยพอรูดด้วยมือทั้งหมดไม่ได้ใช้เครื่องเลย แล้วก็ต้องใช้คำว่า
ผ้าไหมไทยหกสิบกว่าเมตร
ผ้าไหมไทยหกสิบ หกสิบสองเมตรจำได้เลยเพราะว่า นั่นคือนั่นคือผ้าม้วนเนี่ยที่ร้านมีทั้งหมดแล้วเขาก็แบบ พี่พี่ไม่เอาไปหมดเลยเหรอครับเราก็โอ๊ยไม่ไม่เราคำนวณมาดีแล้วตอนแรกบอกสิบสองเป็นยี่สิบสี่เป็นยี่สิบสุดท้ายจบที่หกสิบสอง
เราก็ได้รู้เรื่องราวเบื้องหลัง ที่มานะครับรวมไปถึง inspiration ที่คุณแจ็คอุตสาห์สร้างสรรค์แล้วก็เรียกว่ารังสรรค์งานฝีมือรวมไปถึง inspiration ของชุดแดงในตำนานกันมาแล้วผลงานชิ้นนี้เรียกว่าเป็นชุดโบแดงทีเดียวสำหรับคุณวรวัฒน์
หลังจากที่ได้เล่าเบื้องหลังไปแล้วเนี่ย ขอเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวเราเอาของจริงมาให้ดูกัน
ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเบื้องลึกถามมาเราจัดให้
ทำอย่างไรให้ไม่พลาด ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ยังไงคือถ้าออกตัวแรงกันมาขนาดนี้แล้วอะฮะ ยังไงขอละกันว่าแบบอย่าพลาดเลย เพราะว่าอยากให้ดูจริงๆแบบเนาะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณพอด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณแจ็คในคลิปหน้าเรามาดูกันว่าชุดแดงในตำนานของจริงรูปร่างหน้าตาสวยงามขนาดไหน